รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยด็อก สุดยอดว่ะสวยมากกว่าด็อก
เป็นยังไงล่ะ
พามาไม่ผิดหวังว่ะด็อก
สุดยอดอยู่แล้ว
ว้าว
ผมบอกแล้วว่ารายการที่เราทำกันเนี่ย มันจะต้องถึงที่ถึงคน จุด
อืม
จุดเรียกว่าต้องคลายแม็กเท่านั้น
ครับ
จุดสุดยอด
ว้าว ดูส
เป็นยังไง
ิ
เป็นยังไง
โอ้โห นี่ไง นี่ไง
ผิดหวังไหมผิดหวังไหมผมพามาที่นี่
โอ้โห
ผิดหวังไหม
สุขสมหวังดังใจปรารถนามากด็อก
โถเดี๋ยว
โอ้โห ด็อกดูข้างๆนี่ขวามือนะด็อกด็อก
เอ้ย
โอ้โห น่าน่าเข้าไปเที่ยวมากเลย
นี่
เอ้าคุณคุณพาเข้าไปทำไมเนี่ย
ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าวันนี้เรานัดทีมงานไว้ แล้วมีแขกรับเชิญด้วย อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
คุณเซอร์ไพรส์ว้าวด็อกดูสิด็อก ว้าว ว้าว
มันยังไงอะ
โอ้โห
สุดๆปะล่ะ
สุดยอด
เคยเห็นหรือไม่ เคยเห็นหรือไม่
โว้วขอถ่ายวะขอเซลฟี่ก่อนนะ
ได้เลย
สุดยอดมาก very very super เลย
เป็นยังไง เป็นยังไง
ไม่ผิดหวังด็อก ไม่ผิดหวัง
คุณเอกชนะ
ครับ
เจอฝีมือผมเข้าไปเป็นยังไง ผมบอกแล้ว
ผมบอกว่าคุณนี่สุดยอดตั้งแต่คบกันมานี้นะฮะ มีวันนี้ดีตลอดเลย
อ่าประทับใจไหมฮะ
ประทับใจครับ
และอยากรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเอกชนะชุติยานนท์ครับ วันนี้รายการไปปะล่ะ เราสองคนนี้จะนำพาท่านผู้ชม ไปพบไปชมกับบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
ผมดรวินพีรวัตรครับ วันนี้นะฮะ เราได้ต้องรู้จักกับที่นี่ให้มากที่สุดเลย ก็อย่าลืมนะครับ การเที่ยวมันจะมีกฎ มีระเบียบ มีเขาเรียกว่าต่างๆนานาแต่ที่นี่มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
อ่า เป็นประวัติศาสตร์เป็นเกี่ยวกับนิทานปรำปรามีอะไรที่แบบ
ว้าวมีนิทานด้วย
โอ้ยผมไม่อยากเล่าเลยอะ
ท่านผู้ชมมีนิทานด้วยนะครับ
ผมไม่อยากจะเล่าให้คุณฟังเลยอะ
ฮะ ครับ
เอาไงกันดีล่ะ
ถ้าไม่ต้องเล่า ไม่ต้องเล่าเลย ไม่ต้องเล่า
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้รู้แน่นอนฮะ ผู้รู้
ถ้าอย่างนั้น บอกท่านผู้ชมก่อนแล้วกันว่า ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาที่นี่ พาไปดูตัวอย่างก่อนดีไหม
นะได้สิครับ
ท่านผู้ชมครับ เราไปชมตัวอย่างก่อนแล้วกัน ไม่ได้ทะเลทรายมาก่อน มันมีซากฟอสซิลอยู่ครับ
เรามองรอบเลย
เมื่อวานนี้เขามาเทส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของท่านอยู่ข้างหลังนะครับ
ละล่างอยู่ด้าน
ศพ
ที่เก็บ
ศพ
ครับ
ศพพระศพของท่านนะศพนะ
และนี่รูปเหมือน
ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่แค่ตัวอย่างนะ ยังน่าดูน่าชมขนาดนี้
อ่า
ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมอยากจะเห็นบรรยากาศจริงแล้วใช่ไหมล่ะ อดใจรอไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
โอ้โถ นี่ผมจะบอกให้ฟังวันเนี้ย นอกจากสีสันจากธรรมชาติแล้วเนี่ย ผมมีคนมาเพิ่มเติมสีสันด้วย
มีมาเติมอีกด้วยเหรอ
อ่าแขกรับเชิญผมนี่แหละ
ใครอ่ะ
นู่นไง นู่น
อ๋อที่คุณบอกว่ามีศิลปินรับเชิญมาน่ะเหรอ
นู่นนู่น ถูกต้องนู่นเลยมาสวัสดีครับ
โอ้โห มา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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
โอ้โห ดูหน้าหน่อยดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ดูหน้าหน่อยดิสวัสดีครับ
โอ้ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้น
ครับ โอ้โหชื่ออะไรครับเนี่ย
แซกโซดาครับผม
แล้วคนนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ปอพนการส่งเสริม
ปอพนาการ นามสกุล
ส่งเสริม
โอ้ยนามสกุลดีจัง แล้วคนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ ป่านพนินันส่งเสริมค่ะ
ชื่อปานพระนิ
พนิษนันค่ะ
พระนิดนันนามสกุลส่งเสริม ดีมาก คุณคุณมาเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคุณไม่สังเกตเหรอว่าทำไมหน้าเขาเหมือนกัน คุณจะแยกออกไหม
เอ่อคุณคุณคุณ
แต่วันนี้ผมดูหน้าคุณเอกชนะแล้วแบบ
ครับ
ดูแบบโอ้โหแบบ
ฮะ
ฉีกยิ้มอะ
ครับ
แบบ lovely smile ยังไงก็ไม่รู้
โอ้ผมอายเขาผมอายเขาครับ Buffalo Smile อยู่แล้วสำหรับผมนะฮะเอาเลย
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
อ้าวทีนี้ จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวนอกจากแขกรับเชิญนะฮะมาเติมสีสันนะครับ
ครับ
ยังมีที่เราต้องไปรู้จักอีกคือเจ้าของสถานที่
อะไรอีก โอ้อ้าวเดี๋ยวก่อนดิทีมงานทีมงานเราไปไหน
แต่ตอนนี้
ทีมงานเราไปไหน
โน่นโน่นกำลังอยู่ตรงนู้นเลยครับ
โอ้โหกลางเต็นท์นู่นแล้วนะ
เดี๋ยวแล้ว อ่า
โอ้ถ้างั้นเราเราไปรู้จักพวกเราก่อน
อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ
ครับ
ดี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 อย่าเพิ่งคึกขนอง เดี๋ยวจะพาไปดู
ไปถ้างั้นเราไปดูพักพวกเราก่อนแล้วกันไป
ไป ไปปะล่ะ
ไปสิครับ ไปสิครับ
เอ้ ย
ไหนล่ะ
นั่นไง
โอ้นั่นไง
โอ้โน่นโน่นโน่น
โอ้โห พวกเรารออยู่ที่นี่
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณสุดยอดจริง ๆ คุณนี่สุดยอดจริง
ถูกต้อง
ๆ แหม ไอ้ด็อก
อืม
ว้าวนู่นไง โอ้ด็อกบรรยากาศสุดยอดนะนะด็อกนะ
เป็นไง สุดๆ หลังอิงภูผา แต่ข้างหน้ายังไม่มีทารา
อุ้ยดอก ดอกสวยมากเลยดูดิดอก
สวยสิครับ
โอ้โห
สวยสิครับ
ดอกผักเสี้ยน ดอกผักเสี้ยนป่า
ถ้าให้พูดเป็นภาษาสากลนะครับ ดอกไม้ประดับ นี่
โอ้โห เสี่ยขวัญสวัสดีครับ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 เสี่ยม่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงครับ
โอ้ก็ด็อกเตอร์นัดเอาไว้ด็อกเตอร์นัดเอาไว้ก็มองหาอยู่เมื่อกี้
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
เขาพาผมมาเซอร์ไพรส์โอ้โหบรรยากาศสุดยอดมาก
เป็นยังไง ตื่นเต้นเนี่ย หน้าตาแบบตื่นเต้นแบบทั้งทาง
สวยครับ มาถึงกี่โมง
สวยไหม
มาถึงแต่กี่โมงเนี่ย
ไม่ผิดหวังนะ
มาถึงประมาณสายๆนะครับ
โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยนะแถวนี้นะบรรยากาศสวยจริงๆเลยเนี่ย
อ่า
คืนนี้เรานอนนี่เหรอคุณม่ง
เป็นไง
เอ่อวันนี้น่าจะนอนที่นี่ครับ เราแคมปิ้งกันตรงนี้
อ๋อเสี่ยขวัญแล้วเราบรรยากาศนี่เป็นยังไง ผู้ชำนาญป่า
คือวันนี้นะครับเราก็จะมาตั้งแคมป์ตรงนี้
ครับ
ก็จะมีปิ้งย่างกันตอนเย็นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็เสวนาฟังเรื่องเล่าของคนพื้นถิ่นนี้ว่าประวัติมาเป็นยังไง
โอ้
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนบังก่อนข้างหลังใครเอ่ย ข้างหลังใครเอ่ย ดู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 
โอ้โห โอ้ เสียโก
เป็นยังไงเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สุดยอดมากนะคุณลุก
นี่คือกุ๊กกุ๊กสายป่านะครับกุ๊กสายป่า
เลย โอ้ลุกไร้มากอะนะ
สุดๆเดี๋ยวดูการแต่งตัวเป็นไง
เอาถ้างั้นอย่างนี้ เห็นคุณบอกนะ เจ้าของอะไรที่ไหนยังไง
เจ้าของสถานที่ครับ
ครับ
บ้านมุงแคมป์ที่นี่คือบ้านมุงแคมป์
ครับ ฮะ
แล้วเจ้าของสถานที่ก็จะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนด้วย
เวลาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ อย่ายืนสูงกับผู้หลักผู้ใหญ่สิ
ได้เลยครับ
ไปไปพบดีกว่า
อ่าโอเค
ครับผม
คุณมาคุณยังไม่ได้ไปเจอเจ้าของเหรอ
เอายังเลย
เอาถ้างั้นไปด้วยกันไป
มาเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกัน
ไป โอ้สุดยอดมากครับไป
เป็นไง
โอ้แต่บรรยากาศสุดยอดนะที่นี่นะ ดูดิ
มันเป็นธรรมชาติ
อื้อหือ
เดี๋ยววันเนี้ย
โอ้โหดอก ภาพศิลปะสวยงามมากเลยนะ
อ้าว ภาพเก่าแก่นะเนี่ยเขาเก็บกันไว้
โอ้แล้วเจ้าของอยู่ไหน
นี่นี่นี่เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าอืมอะอึ๊บ
มาจากที่ไหนกันคะ
โอ้มีคำถามแล้วฮะ
นะฮะ
ครับมาจากกรุงเทพครับ ไปปะล่ะ
อะไรนะคะ
อะอะชื่อรายการไปปะล่ะครับ ครับครับครับ
อ่านี่ นี่คือกลุ่ม
ฮะ
ไม่บอกว่าเอ้ยไม่ไปจะบอกว่าไม่ไป
วิสาหกิจชุมชน ด้านการท่องเที่ยว
ครับ
ของเนินมะปรางที่บ้านมุงเลย
อืม
นี่ครับ พามาเจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้ครับ อยากรู้เรื่องอะไร อยากเจาะลึกขนาดไหน ถามผู้รู้เลย
เอา
ผมเปิดโอกาสให้คุณเอกชนะเลยครับ
ท่านไหนครับ
ประธานค่ะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับท่านประธาน
ครับผมพิพักษ์สายคำดี
ครับ
ประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือครับผม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเจ้าของที่นี่ แล้วก็เปิดแคมป์บ้านมุงแคมป์นะครับผม
อ๋อครับ
รับ
ครับ
กางเต็นท์
ครับผม
สถานที่พักผ่อนต่างๆนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามได้ครับ
ครับอยากรู้ทุกอย่างเลยครับ แต่ทีนี้ <laughs> อ่าสำหรับที่นี่เนี่ย เรามีพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยการท่องเที่ยวที่นี่
ภาพรวมทั้งหมดหรือว่า
ภาพรวมทั้งหมดนี่เลยครับ
พื้นที่
เฉพาะบ้านมุงแคมป์เหรอคะ
ครับ
บ้านบ้านมุงแคมป์ก็ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ
สามสิบกว่าไร่ โอ้โห
เป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็พื้นที่ทำการเกษตรแล้วก็ปลูกป่าไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ด้านหลังก็ปลูกป่า
แล้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเวลาคนจะมาที่นี่เบอร์อะไรครับเนี่ย
อ๋อเบอร์ติดต่อก็ลูกๆหลานๆบริหารกันก็มีสองเบอร์ครับ ก็มีของเจ้าโบกับหนูเล็ก
ครับ ของพี่โบของพี่โบเบอร์อะไรครับพี่
ถ้าจะติดต่อในโซนแคมป์ก็ติดต่อที่เบอร์ผมเบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่งหรือว่าทัก
ครับ
inbox ในเพจของบ้านมุงแคมป์ก็ได้
มีเพจด้วย เราพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ไทยเลยครับบ้านมุงแคมป์
บ้านมุงแคมป์นะครับ และเบอร์พี่เล็กเบอร์อะไรครับพี่
เบอร์ติดต่อนะคะ 096 ค่ะ 647 9309 ค่ะ ชื่อหนูเล็ก
โอ้ถ้างั้นอ่าท่านประธานครับ จะนำทีมงานไปปะหลักของเราไปที่ไหนครับวันนี้
ว่า เดี๋ยวจะพาไปชมถ้ำนะครับ ประวัติของพื้นที่นะครับพระรถเมลีหรือถ้ำนางสิบสอง
พระรถเมรีมาด้วยนางสิบสองมาด้วย โอ้โห
โอ้โหธรรมดาที่ไหนที่นี่ธรรมดาที่ไหน
ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เออ
เดี๋ยวจับหัวใจนี่โอ้โหเต้นแรงมากๆเลย
ยังเต้นเหมือนเดิมครับครับผม
เต้นแรงมากๆเลย
แล้วที่นี่ไม่น่าเชื่อว่ามีพระรถเมรีและก็นางสิบสองด้วยนะนะถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมอยากจะไปปะลากับผมหรือยังฮะ คุณจะไปปะล่ะ
ไปสิ
อ้าวถ้างั้นไปเลยดีไหมฮะ ครับ ไปปะล่ะ
ไปสิอืม
คันนี้ใช่ไหมครับที่จะพาไป
ใช่ค่ะ อันนี้คือรถนำเที่ยวของชุมชนเราค่ะเราเรียกว่ารถอีแต๊กบางคนก็เรียกรถอีแตนค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราจะทำเป็นสีม่วงแล้วก็ตกแต่งสวยงามเพราะว่าสีม่วงเป็นสีประจำหมู่บ้านของเรา
อ๋อ
อ่ามีความหมายทุกอย่าง
มีความหมายทุกอย่างครับ เชิญครับ
ค่ะเชิญขึ้นรถได้เลยค่ะ
นี่คือ นี่คือ
ครับ
สามารถนั่งห้อยขาได้นะคะ
รถเปิดประทุนประจำถิ่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
รถเปิดประทุนประจำถิ่นนะครับ
เชิญ
ยังไงก็ให้ระวังนะคะ
อะเชิญ
ต้องต้องระวังด้วยนะครับ อันดับแรกต้องระวังนะฮะ
อะ
ครับ
พี่ขอนั่งติดพิธาเลยเผื่อมีอะไรได้ได้คุยได้
นั่ง จะได้คุยได้ อ่าได้ครับ
โอเค
ไป เราจะพาท่านผู้ชม เครื่องบินจะขึ้นแล้ว
อ่า